สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ วันนี้จะพามาดูอาการของ Sonic นะครับผม Sonic คันนี้นะฮะ ตอนมา อาการก็คือสตาร์ทติดยากนะฮะ ติดแล้วเร่งไม่ขึ้นนะครับผม รอบเครื่องไม่นิ่งครับ เบาไม่ได้เลยครับผม คันนี้นะครับผม ปรากฏว่าให้ช่างโมเลือกช่วงบนออกมานะฮะ แคมวาล์วสึกไปหมดแล้วนะครับผม ลูกสูบ ลูกสูบก็เป็นรอยนะฮะคันนี้ แต่ลูกค้าไม่มีตังค์นะครับผม ลูกค้ามีงบแค่สองพันนะฮะ อันนี้ประเก็นเดิม ตีนเสื้อก็เดิม ทากาวเอานะครับผม ฝา ฝาก็เดิม ทากาวเอานะครับ ลูกค้ามีงบแค่สองพัน ลูกค้าบอกเอาแค่สตาร์ทติดเบาได้ขับได้นะครับผม ผมเลยทำการบดวาล์วใหม่นะครับ แล้วก็หาลูกสูบมือสองมาใส่นะครับ สภาพที่มันยังดีกว่าที่มากับรถนะครับผม กระเดื่องวาล์วที่มันสึกก็คือ เจียเอานะครับ ผมจะทำการเจียเอานะครับ เจียใหม่ แคม แคมสึก นะครับ ก็ต้องขัดใหม่ แต่เนี้ยช่วงบนเนี่ยมันไม่ค่อยเงียบเท่าไหร่หรอก เพราะว่า กระเดื่องแคม สึกล้อไปหมดแล้ว มันไม่ได้องศา หน้าสัมผัสมันไม่ มันไม่เหมือนของเดิมนะ อันนี้ผมเลยทำการปรับแต่งแก้ไขให้ อันนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เสร็จแต่เมื่อคืนนี้แล้วแหละ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยนะครับ วาล์วอาจจะดังนะครับผม เพราะว่าเป็นกระเดื่องมันสึกล้อไปหมดแล้วนะ น้ำ น้ำไม่มีดันนะครับผม ตอนมาเบาไม่ได้แล้วครับ สตาร์ทติดยากด้วย ดูน้ำนะครับ วาล์วโคตรดังนะครับผม ไม่เป็นไร แค่นี้ก็พอแล้ว พอใช้แล้วนะฮะ งบสองพันนะครับผม